สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel เหมือนเช่นเคยนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับ วิธีการนะครับเช็คนะครับดูว่าข้อความคนที่ไม่ใช่เพื่อนของเรานะครับใน Facebook ส่งเข้ามาบางครั้งเขาอาจจะทัก Messenger เข้ามาแต่เราไม่เห็นเพราะว่าไม่มีการแจ้งเตือนใน Messenger นะครับ อันนี้เป็นกันบ่อย ถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะครับ คือถ้าใช้การรับงานนะครับ โดยใช้ Facebook ส่วนตัวส่วนมากเนี่ยจะพลาดตรงนี้ไปเยอะมากเลยนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็ให้เรามาที่ Messenger นะครับ แบบผมเนี่ยครับ มาที่โปรไฟล์ Messenger นะครับ แล้วมาที่คำขอส่งข้อความเห็นไหมครับ ตรงนี้แหละครับคือการเป็นคำขอส่งข้อความของคนที่คุณอาจรู้จักหรือคนนอกนะครับ ที่ไม่ใช่เพื่อนใน Facebook ของเรานะครับ อาจจะมาติดต่องานหรืออะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ อันนี้ครับคือการเช็คนะครับ บางครั้งนะครับจะมีแบบสแปมนะครับ อันนี้ทางระบบ Facebook อาจจะเช็คให้เรา แต่เราสามารถมาดูได้นะครับ ก็ดูว่าถ้าเป็นลูกค้าที่ติดต่องานเข้ามา เราก็จะมาดูตรงนี้ได้ inbox เข้ามานะครับ ที่ไม่ใช่เพื่อนนะ หรือคุณผู้ชมคนไหนที่มี Facebook แล้วต้องการความเป็นส่วนตัว ไม่อยากรับเพื่อนในเฟซนะครับ แล้วมีคนทักเข้ามานะครับ ก็ดูตรงนี้ได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากนะครับสำหรับ Messenger นะครับ อ่านข้อความคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนในเฟซนะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมสอบถามเข้ามาบางทีไม่รู้ว่ามีคนทักเข้ามานะครับ แต่ไม่ใช่เพื่อนในเฟซนะ ถ้าเป็นเพื่อนในเฟซยังไงก็เด้งอยู่แล้วถูกไหมครับ แต่อันนี้ปัญหาก็คือไม่ใช่เพื่อนนะครับ วิธีแก้ก็คือให้เรามาที่โปรไฟล์แล้วมาดูคำขอส่งข้อความเช็คตลอดเลยนะครับ ถ้าคิดว่ามีคนทักเข้ามาทุกวันเนาะนะครับสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ลองเช็คดูนะครับผม อันนี้ก็มาบอกเทคนิคง่าย ๆนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ที่กำลังแก้ปัญหานี้อยู่นะครับ ว่าทำยังไงให้เห็นคนที่ไม่ใช่เพื่อนทักเข้ามานะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ท่านก็คงติดปัญหาตรงนี้อยู่เนาะโอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามนะครับผม ก็ทาง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ก็จะผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆ แบบนี้นะครับ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันตลอด เพราะว่าตอนนี้นะครับ ผมได้เตรียมการที่ว่าคุณผู้ชมสอบถามเข้ามานะครับ ผมได้รวบรวมข้อมูลหลาย ๆ ตัวเลยที่มีปัญหาในการใช้นะครับไอทีตามชีวิตประจำวันนะครับ เช่น Messenger Facebook Line IG นะครับ Twitter นะครับ หรือคอมพิวเตอร์ก็เป็นพวก Windows นะครับ อย่างเงี้ยครับ ต่างๆ Microsoft Word Office ต่างๆ นะครับ PowerPoint ผมได้เตรียมแล้วผมก็เอาปัญหาแต่ละอย่างนะครับ แล้วผมก็รวบรวมข้อมูลแล้วมาช่วยแก้ปัญหา นะครับ อันนี้ก็ถ้าคุณผู้ชมคนไหนติดปัญหาอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมจะมาตอบแล้วผมจะเอาหัวข้อตรงนั้นมาช่วยแก้ปัญหานะครับผม ก็ถ้าติดปัญหาอะไรนึกถึง NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel ด้วยนะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ